อ่ะงั้นพูดถึงงานวันนี้แล้วค่ะมาเปิด
อ่ะรู้สึกไงบ้างคะ
อ๋อได้ครับ
Pop-up Store ของ Boonaz ที่
เปิดตัว Boonaz วันนี้ค่ะ
ผมก็ BamBam X Boonaz นะครับ ก็เป็นครั้งแรกที่เอ่อได้ลองดีไซน์ art toy ครับผม แล้วก็แบบว่าเป็น shop ใน Pop Mart ด้วยนะผมก็เอ่อรู้สึกดีครับ
อืม อืม
ก็ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นสิ่งใหม่ ๆ ที่ดี แล้วก็เอ่อชอบที่เขาให้อิสระในการดีไซน์ แล้วก็ใส่ความเป็นตัวเองเข้าไป
ทำไมเราตัดสินใจมา collab กับทาง Boonaz
ก็เขาติดต่อมาครับแล้วจริงๆผมก็ชอบเอ่อจริงๆแบบว่าเรื่อง art toy เนี่ยเขาจะมีก็มาเรื่อยๆครับแต่ละแบรนด์แต่ละแบรนด์แต่ผมรู้สึกว่า Boonaz เอ่อมันมีความแบบว่าผมชอบ story ของเขาที่เขาแบบว่าแต่ละตัวก็จะมีแบบว่า
ค่ะ
feeling
มี storytelling
ใช่ครับผมไม่ใช่ story อาจจะเป็น storytelling ก็ได้แต่แต่ละตัวก็จะมีอารมณ์ของเขาอะใช่ผมชอบ
มีมี feeling ของมันเอามี feeling ของเขา
คอลเลคชันนี้มันพิเศษยังไงคะแบมแบม
ก็เลย ก็เอ่อผมก็เอาตัวผมลงมาแล้วกันผมแล้วก็เอ่อผมว่า Boonaz ยังไม่มี character เรื่องด้านสว่างผมก็เลยอยากเอาแบบว่าพลังงานด้านสว่างเนี่ยลองมาใส่ในน้องดูครับผมแล้วก็ที่พิเศษก็มันมาจาก outfit เสื้อผ้าที่ผมใส่
อ่า
อ่า
เอ่อในโชว์หรือว่าในมิวสิกวิดีโอที่ผ่านมาครับผมก็เอ่อผมว่ามันเขาเรียกว่าอะไรดีอืมมันอัปเกรดตุ๊กตาจากสิบปีที่แล้วที่เราเคยปล่อยไปอะแต่ว่าเป็น เอ่อลุคปัจจุบันเนี่ยผมว่ามันก็นั่นคือความพิเศษของมัน
มีมี character ไหนที่เราชื่นชอบบ้างมากที่สุดบ้าง
แต่เราสร้าง
ชอบตัวนี้นะครับ
ทำไมทำไม
คือตอนที่โชว์ Countdown สองพันยี่สิบสี่ ที่เชียงใหม่ครับผมคือตอนนั้นเขาให้โจทย์ให้แบบว่าเอาชุดไทยเนี่ยเข้ามาปรับเปลี่ยนได้ไหม
อืม
ซึ่งมันเป็นครั้งแรกที่ผมได้นำชุดไทยมาผสมกับสไตล์ชุดของผมอะแล้วผมว่ามันออกมาสวยแล้วมันแบบว่ามันเป็นชุดที่มีความหมายสำหรับผมผมก็เลยกลับอยาก
ค่ะ
ใช้เวลานานไหมกับคอลเลคชันนี้แบบ
กลับมา ก็นานนะครับ จริงๆ มีแก้แบบว่าไปหลายเวอร์ชันมากเลยกว่าจะมาเป็นเวอร์ชันเนี้ยครับผมก็อืมก็ประมาณสองถึงสามเดือนครับ
ทั้งสี่ตัวมันมีบุคลิกแตกต่างกันหมดเลยนะ
คือบุคลิกแตกต่างครับ แล้วก็เพราะว่ามันมันมากันคนละช่วงเวลาครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นปีที่แล้วตอนเอ่อ
อาสีแดงอะ
World Tour แล้วก็จะมาตรงเป็นเข้าดาวเชียงใหม่แล้วพอเข้าปีสองพันยี่สิบห้าก็จะเป็นสองตัวนี้
มันจะกลายเป็นแบบแบมแบมของขลังเลยไหมคะเพราะว่าแต่ละตัวมันมี
เออ
character ตัวเองหมดเลย
เออมัน
ก็ก็ก็ได้นะครับผมว่าไม่รู้สิผมว่าก็เอ่อคือผมว่าถ้าเกิดมันมีติดตัวไว้แบบสิบปีที่แล้วที่เราเคยปล่อยตุ๊กตาของ ก็อตเซเว่นออกมา
อา
กับตอนเนี้ยคือ คือเขาบอกว่าเวลามีน้องๆแล้วแบบ เวลาเขาไปเที่ยวหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาเอาไปด้วยเขาบอกว่าแบบมัน heal ใจดีครับผมก็ได้
ดี
inspiration จากไอ้คำว่า heal ใจจากตรงนั้นน่ะมาใส่ในน้องนี่แหละ
อันนี้ให้แบมฝาก
เออเอาจริงรู้สึกไงกระแสดีมากเลยคนผมมาจากสองแบบ
ก็ happy ครับผมเสียดายที่ของมาไม่ทัน
แฟนๆมารอ
ไม่ไม่งั้นจะจะได้ขายออฟไลน์ด้วยเลย แต่ตอนนี้เป็นแค่ pre เฉย
งั้นฝากฝากฝาก
ฝากหน่อยค่ะ
ฝาก
เออเออเขาถามว่ามีคาถาให้จุ่มไหม
แต่คน
คาถา
มันต้องจุ่มมันต้องเลือกว่าจะได้ตัวไหนอะไรเงี้ยแล้วมีคาถา
กลัวไม่ได้
คาถาเหรอ
เออ
เออผมว่ามันอยู่ที่จิตใจเราแล้วกันครับ
อย่าอ่าเออ
แบบก่อน
เออ
ถ้าเราถ้าเราคิดอย่างนั้นนะ
ก่อนที่จะกด pre อะก็แบบว่าหลับตาแล้วก็เราต้องเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีครับเราต้องจริงใจแล้วเราก็ต้องแบบว่า
ตั้งสติเหรอ
passion ที่จะอยากได้ตัวของตัวนั้นจริง ๆแล้วลองกดด้วยความรู้สึกหนึ่งครับเพราะว่ามันจะได้
อืม
อ่า
ได้แน่นอนเนาะได้แน่นอน
แบมเคยมี
<laughs> ไม่แน่นอน
ไม่รู้
แบมเคยมี moment
เออ
แบมเคยมี moment แบบ
ครับ
เอาให้เรียบร้อย
ที่จะเลิกถามแบมมีเคยมี moment แบบนี้ไหมที่ต้องสุ่มอะไร
จุ่มอ่ะต้องจุ่มเคยเคย
เคยครับ แต่ว่าเป็นในเกม
และ
อ่า
อ่าและและ
เวลาจะซื้อ skin
อ่า
อ่า
แล้วมันก็ <laughs> แล้วมันต้องใช้
ไม่ได้
diamond random จนกว่าจะ
เออ
อ่ะแล้วตอนนั้นตอนนั้นอารมณ์เราต้องเป็นยังไง
ได้
บอกแฟนๆที่เผื่อแฟนๆไอ้นี่
หงุดหงิดครับ
เออ
เพราะว่า
ไม่ได้
มันไม่ได้สักที
แบบว่า แบบสองสามคนเขาก็จะแบบว่าสามสี่รอบได้อย่างเงี้ยของผมโดนไปประมาณสิบแปดรอบแล้วแบบ
อืม โอ
มันก็ต้องต้องซื้อ
้
diamond เรื่อยๆเรื่อยๆ
โอเคงั้นไปไปมาฝากคอลเลคชันนี้ก่อนนะกับ
ก็เลยหมดไปเยอะ
ครับผม ก็ยังไง
Pop-up Store
BoonazxBamBam ก็ฝากด้วยละกันครับผมเอ่อเป็นครั้งแรกของการดีไซน์ art toy ของผมแล้วก็เอ่อผมรับรองว่าทุกคนจะชอบครับเพราะว่าน้องๆน่ารักดี แล้วก็มี character เป็นหลักของแต่ละตัวไปครับผมก็ขอให้ได้ครบทั้งเซตละกันครับ
ฮะ
ใช่
ผมเป็น
เออ
โอเค
ไรเนี่ย
เนี่ยมีคนคิดถึงแบมเยอะไงอ่ะหรือว่าอากาศ
ไม่
แพ้อากาศ
เปลี่ยน
แต่ว่าตอนนี้เกาหลีมันเริ่มหนาวแล้วผม
อ่า
เออ
แล้วตอนเตรียมคอนเสิร์ตผมนอนน้อยนิดนึงแล้วเหมือนมันคัดจมูกนิดนึงอะผมแบบ
อืม
เออ
โอ๊ยขอให้หายทัน
เออ
ทานอยู่
ก่อน
กำลังจะถามเลย
แล้ว
คอนเสิร์ต
เอออีกสองสามวันจะเริ่ม
ว่า
เออกังอ่ะกังวลไหม
คอนเสิร์ตแล้วเป็นไงบ้าง
เมื่อวานผมเอ่อ
กังวลไหม
ฉีดยา
drip วิตามินฉีดยานั้นมาแล้วครับ
เอออ่ะถามถึงคอนเสิร์ตความพร้อมนิดนึงค่ะเสาร์นี้นะ
ความพร้อมของคอนเสิร์ตครับแบบ
คอนเสิร์ตนอกจากจมูกผมเนี่ย <coughs> ผมว่าผมพร้อมแล้วนะ
เออ
คือผมว่าจริงๆ ตอนเตรียมคอนเสิร์ตมันเตรียมมาตั้งแต่ เดือนที่เจ็ดแล้วครับผม ก่อนที่จะถ่ายมิวสิกวิดีโออีกครับคือมันก็เตรียมมาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็มันมาเตรียมแบบว่าก้อนสุดท้ายเนี่ยก็คือหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี่แหละครับผมซึ่งเอ่อผมว่าผมพร้อมนะ
ค่ะ
แล้วผมว่าทุกคนทั้งทีมผมทุกคนเนี่ยก็พร้อมมากๆเลยครับผมก็คอยดูแล้วกัน
โชว์พิเศษที่เราแอบแอบ
อ่ะ
spoil มาเลย
อ่ะ
เตรียม
ความพิเศษจะเห็นในคะแนนบ้าง
เออ spoil มาเหรอถ้าผม spoil เหรอ ผม spoil แบบนิดนึงเองนะ
เออ
ก
ก็เริ่ม็เดา
เออ
อาที่เมื่อวานนี้ไปซ้อมมาแล้วกันครับ ก็อ่ามีโชว์หนึ่งที่ต้องใช้เข่าเยอะมากๆเลย ก็ให้ไปได้ทายกันแล้วกันครับว่ามันมันจะเป็นโชว์อะไร
ใช่ว่า อะไรถึงจะใช้เข่าเยอะ
เครียดเลยจะใช้เข่า <laughs>
หรือว่าต่อย
หรือว่าจะเป็นท่าเต้น
อะไรใช้เข่า
โชว์แบบว่า boxing เหรอ
ของที่
boxing เหรอ
Boxing
เออ
boxing ใช้เข่าเหรอ
เออ
อ่าใช้เข่ามันมีหลายแบบมันไม่จำเป็นต้องยกอย่างเดียวผมว่าผมใช้เข่าแบบ
ต้นแหละ
ไปถูไถกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยก็ได้นะ
<laughs> อุ๊ยอย่าดูไทยพอยนะพี่
อืม เออ <chuckles>
มองว่าจะมีความพิเศษจะต่างกันไหมแบบ
สองวันแล้วก็เอ่อจริงๆก็ต่างนะครับผมก็แบบว่าก็เรื่องชุดด้วยเรื่องอะไรด้วยอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็คือถึงมันจะเซตเหมือนกันยังไงก็ตามแต่ว่าเอ่อโชว์สองวันมันไม่มีทางเหมือนกันหรอกก็แล้วแต่เอ่อว่า energy ของแฟนคลับในวันนั้นจะเป็นยังไงครับผม
ถามแขกรับเชิญไหมคะว่าเขาพร้อมไหมแต่ละคน
เอ่อคืนนี้จะได้เจอทุกคนพร้อมกัน
อ่า
ครับผมก็เดี๋ยวรอดู
มีมีโอกาสได้ซ้อมพร้อมกันหรือยัง
เอ่อก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมคือเอ่อตอนนี้มันเป็นช่วงที่ผมอะเป็นคนไปแบบผมไปเตรียมจิกซอว์มาแล้วกันครับ
อ่า
ทุกอันทุกอันทุกอันตั้งนานแล้วแล้ววันนี้กับพรุ่งนี้เนี่ยมันจะเป็นวันที่เอาจิกซอว์พวกเนี้ยครับผมมาต่อกันทุกอันแล้วมันก็จะกลายเป็นโชว์ที่มันอยู่ในหัวผมครับผมก็ผมว่ามันจะดีนะรู้สึกว่ามันน่าจะสนุก
ประกอบ เรียกว่าครั้งนี้เซอร์ไพรส์เยอะ
หลายคนแชร์ภาพเวที
อาครับผม
<chuckles> บอกว่าอุ๊ยวิ่งเยอะอีกแล้วพี่แบมรอบนี้
อ๋อไม่ได้ได้ครับผมแต่เวเวทีรอบนี้ก็คือเราก็เอาตอนที่ผมโชว์ที่
<chuckles>
Thunderdome Stadium ตอน สองพันยี่สิบสาม
อืม
ตอนนั้นน่ะมันเห็นแบบหลังคา
เออเออเออ
เห็นเป็นแบบว่าผ้าคลุมอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบเลยรอบนี้ผมก็เลยเอาเซตนะครับผมมาปิดให้หมดแล้วผมมันก็ได้ดู
โอ้โห
complete หน่อย
พอมันใกล้วันแล้วมีจุดไหนที่เรากังวลบ้างไหมคะแบบแบบ
จมูกผมครับ
<laughs>
<chuckles> แค่นั้นเลย
<laughs> มันคัดจมูกแล้วก็ <coughs> เหมือนกับพอมันเป็นหวัดตรงเนี้ยครับผมมันค่อยๆลงมาผมกลัวมันจะลงมาถึงคอ
อ่า อ่าเป็นเสียง
เออแต่ว่าก็น่าจะได้ครับตอนนี้ก็กินยาอยู่
ต้องรีบอัดยาไหม
อืม
อาใช่ผมจะอัดทุกอย่างที่ผมจะอัดได้
อย่างอย่างสภาพอากาศเรากังวลไหมพี่แบม
โอ้ก็มีครับเพราะว่าแบบสมมุติถ้าเกิดตอนผมซ้อมที่เกาหลีอย่างเงี้ยแบบผมเต้นอะมันก็จะร้อนมากๆใช่ไหมเหงื่อไหลแต่ผมออกมามันก็ลบสองแล้วมันก็เย็นแล้วผมก็ซ้อมออกซ้อมออกอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบว่าทำให้น่าจะมีส่วนตรงนี้ด้วย
อืม อืม
กลัวจะมีผลต่อคอน
โอ๊ยมีอยู่แล้วครับแต่ว่าต้องหายทันครับผมใช่ครับแต่ผมก็ผมเชื่อหมอไทยครับ
เออ
เออแล้ว
มีคุณมี
<chuckles>
มาช่วงที่ไทยแบบอากาศลดลงเหมือนกันช่วงนี้ก็คือเริ่มเย็น
อ๋ออาที่ไทยเย็นแค่ไหนมันก็
หรอ ไม่เท่าเกาหลี
ไม่ไม่เท่าเกาหลี
เออ
<laughs>
มีคุณแหนกกระซิบว่ามีสปอนมาแจกงานของในงานเยอะมาก
เออใช่ครับก็รอบนี้ตรงข้างหน้างานนะครับผมมันจะมีผม spoil ไปนิดเดียวแต่ว่าผมจะพยายามทำเป็นเอ่อบรรยากาศงานวัดให้ได้เยอะที่สุดครับผมมันก็จะมีเป็นบูธเกมต่าง
อ่า
อืม
ๆแล้วอยากให้ผม spoil เปล่าก็สมมุติถ้าเกิดปาโป่งเนาะ
อ่า
ใครที่ปาได้ตามคะแนนที่เราตั้งไว้ก็จะได้เอ่อรางวัลกลับไปเป็นรางวัลที่ผมก็ได้เตรียมมาแล้วกัน
แบมรู้ป่าวว่างานวัดมันจะมีอีกอย่างหนึ่งคือสาวน้อยตกน้
รู้ครับแต่ว่าอันนั้นมันยากเกินไป
มันยาก
อากาศหนาวด้วย
<laughs> ผมพยายามสาวตกน้ำกับชิงช้าสวรรค์มากเลยนะแต่ว่ามันยากเกินไปครับผม
<laughs> เออ
จะสวัสดีด้วย
ผมก็เลยเอาเป็น gimmick เล็กๆน้อยๆมาใส่แทน
ำอ่า อย่างล่าสุดทำไทยเขาแซวว่า BamBam สั่งให้เขาวิ่งงาน
อืม
เออ
ใช่ครับ
คิดว่าเขาจะมาทันไหมคะ
ก็น่าจะทันนะ แต่เราก็มีการเตรียมตัวรับมือกับตรงนั้นไปแล้วครับผม
อ่า
แต่ว่าคนดูไม่รู้หรอก
เออ แต่ก็บอกว่าใช้ฮอนะ
ไม่ใช่
ใช้ฮอไปรับ
เขาจะส่งมาแบบนั้นเลย
เออ
ก็บอกว่าจะใช้ให้ให้ใช้ฮอไปรับ
คือตอนแรกอะตอนแรกอะผมจะใช้ฮอครับผมแต่ว่าเอาจริงส่วนตัวผมแล้วผมรู้สึกว่า
เออ
เอ่อ การใช้ฮออะมันเรียกว่าไงดีครับ อืม ผมว่ามันอาจจะดูไม่ดีในสายตาของใครบางคน
เออ
ผมก็เลยรู้สึกว่าไม่ ถ้างั้นเราก็จะเอาทุกอย่างให้มันคลีนแล้วก็สะอาดที่สุดครับผม ก็คือ เอ้ยพี่เขานั่งรถมาเหรอครับ
อ๋อแสดงว่าเราคิดจริงใช่ไหมที่จะเอาฮอไปรับเขาตอนแรก
จริงครับผม เราก็คือก็ลองติดต่อดูบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผม ซึ่งมันก็มีหลายๆ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรดีครับผม หลายๆข้อที่เราต้องใส่ใจแล้วก็ต้องตรวจให้มันแบบว่ารอบคอบครับผม แต่ว่าพอผมเห็นหลายๆข้อตรงนี้ผมรู้สึกว่า โอเค แบบว่าเพราะว่าแบบการที่จะต้องนำใครคนหนึ่งมาให้ทันงานเราแล้วเราต้องใช้ฮอเนี่ย ผมว่ามัน มันเกินไปนิดนึง
มันยิ่งใหญ่ไปหน่อย
ใช่ครับผมว่ามันไม่ได้ยิ่งใหญ่ไปมันมันมีติดหลายอย่างที่ผมอาจ
อ่ะกลัว
เออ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 
จะพูดตรงนี้ไม่ได้ครับผมแต่ว่า
กลัวหลายเรื่องว่ามันต้องขออนุญาตนะด้วยอะไรนะ
ใช่ครับผม แต่ผมก็เลยรู้สึกว่าโอเค ถ้าเกิด คือไม่ว่าจะทำอะไรผมอยากให้ทุกอย่างมัน เอ่อ ทุกคนเท่าเทียมกันที่สุดโดยที่ไม่มีแบบว่าใครใหญ่กว่าหรือใครใช้เส้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ผมก็เลยแบบโอเค ก็เท่าเทียม ถ้างั้นพี่ๆมาก็ต้องนั่งรถมา
แล้วเขาเราจะทันใช่ไหมเขาทันใช่ไหม
เขาให้ความมั่นไหมเขาให้ความมั่น
เออเขาบอกเขาบอกไงบ้างเขาบอกไงบ้าง
เขาให้คำมั่นกับเราไหม
เอ่อ เขาให้ครับผม เขาให้
เขาบอกว่า
เขาบอกว่าได้ แต่จริงๆมันไม่ได้อยู่ที่เขา มันอยู่ที่คนขับรถอะครับผม แต่คือผมก็มีเตรียมอะครับว่าแบบสมมติถ้าเกิดระหว่างโชว์เนี่ยแหละ สมมติถ้าเกิดในหูเขาบอกว่าแบบยังไม่ถึงเรื่องอย่างเงี้ย ผมจะมีของมาใส่ก่อนให้ซึ่ง
อ่า
อ่า
เอ่อ คนดูไม่รู้หรอกครับผมผม
อ่า
ผมเนี่ยจะเป็นคนตื่นเต้นอยู่คนเดียวบนเวที
หรือได้เขาซิ่งวินมอไซค์มา
จริงๆก็ดีนะ
คือแบบนี้แต่แต่เขามีการแซวนะ
ประเมินสถานการณ์แล้วใช่ไหมคะว่าระยะทางมันขนาดไหน
ประเมินแล้วเหรอ ก็ประเมินระยะทาง ประเมินการจราจร ประเมินอากาศทุกอย่างเรียบร้อยแล้วว่าเขาจะมาทัน เขาใช้เวลา แล้วก็จับไว้อย่างมาก
อ่า
แต่ว่าขนาดอย่างมากแล้วยังทันเลย ผมก็เลยไม่รู้ว่า ก็เลยต้องหวังว่าอย่างน้อยเขาจะมาถึงก่อนที่เวลาที่เราประเมินไว้แบบว่า เอ่อ เยอะๆเอาไว้ก่อน
อ่ะสุดท้าย
ต้องเรื่องเรื่องหลังเป็นยังไงบ้างตอนอาการป่วย
เอาเราเต้นเราเต้น เรา
เรื่องหลังเหรอครับผม เอา เอาจริงๆ ผมว่าผมไม่เคยพูดเรื่องนี้นะ แต่ว่า
นะ
หลังผมอะครับผม เอ่อ <coughs> ปีนี้หลังจากที่ผมโชว์ที่งานวิทยาลัยที่เกาหลีนะครับผม อ่า ผมเป็นดิสครับ แล้วก็ เอ่อ เหมือนข้อต่อสองอันสุดท้ายอะ ตรงระหว่างข้อต่อผมมันจะมีถุงน้ำของเขาใช่ไหมครับผม แล้ว
ค่ะ
<coughs> ถุงน้ำนั้นมันอักเสบแล้วมันปิ้นออกมารอบนึงครับผม แล้วหลังจากนั้นน่ะมันกลับไปไม่เป็นเหมือนเดิม ผมก็เลยเต้นเพลาลงช่วงเนี้ยครับผม ซึ่ง เอ่อ หลังเนี่ยคือมันโอเคครับ แต่ว่ามันแค่จะเมื่อยง่าย แล้วก็ล้าง่าย แล้วก็มันจะก้มเหมือนเมื่อก่อนไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ครับ
แล้วมันจะแบบเจ็บแป๊บๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเหมือนถุงน้ำมันปิ้นออกมาแล้วมันกลับเข้าไปอีกไม่ได้แล้ว
อ่า
ก็ ก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งของร่างกาย
ต้องคอยระวัง
มันต้องรับ ต้องระวังไงบ้าง
ต้องคอยระวังใช่ไหมครับผม ระวังก็คือไม่บิดไม่ก้มเยอะ แล้วก็ต้องยืดมันบ่อยๆ
เอาแต่ท่าเต้นเธอมันต้องไอ้นี่อ่ะ
แต่เราเต้น มันเกี่ยวกับการเต้น
เกี่ยว ก็ เอ่อ ผมก็จะเพลาๆตอนซ้อมหน่อย แล้วผมก็จัดเต็มแค่ สามสี่ ชั่วโมงนั้น ถ้าอย่างนั้นมันยังโอเค
อืม
ไอ้จริงกลัวมันจะคาราคาซังไปเรื่อยๆนะ
ลอตเตอรี่ไป
ก็เพราะว่าอายุศิลปินของผมอะตอนเนี้ยมันขึ้นอยู่กับหลังผมแล้ว
อืม
ว่าผมจะเต้นได้อีกนานแค่ไหน
อืม
ว่าถ้าเกิดถ้าเกิดมันอยู่ตรงช่วงต่อเงี้ยผมถ้าเกิดมันผิดนิดนึงอะมันอาจจะเป็นอัมพาตตรงข้างล่างได้เลยซึ่งมันมันไม่ควร
เพราะฉะนั้นเออ
ต้องระวังมาก
ครับผม
งั้นเราก็ต้องระวังมากขึ้นไหมคะพี่แบมแบ
อันนี้ต้องไปรักษา
ครับ
มงั้นเราต้องระวังมากขึ้นไหมคะ
มันจะหมดเวลา
ระวังมากขึ้นครับผมก็อาจจะลุยเหมือนตอนเด็กๆไม่ได้
หมดเวลาแล้ว
แต่ก็สู้กันต่อไป
สู้ต่อไปจะยังได้ครับตอนนี้ครับผม
อ่ะแมวแล้วแล้วแล้วโต้บนเวทีจะยังไง
อะไรครับ
แล้วโต้โต้บนเวที
ลอตโต้ที่เราบอกว่าสุ่ม
โอโต้บนเวที
เออที่เดี๋ยว
เสี่ยง
อ๋อที่ผมสุ่มครับผมก็บัตรที่ลงท้ายด้วยอ่าเลขหนึ่งเนี่ย
บอกเออซึ่ง อ่า
คือสามารถเข้าได้ก่อนครับ
อ่า
เพราะว่ามันก็เป็นกิมมิคที่สนุกอะครับผมแบบโซน
อ่า
standing อย่างเงี้ย
อืม
คือเราก็คิดครับว่าทำยังไงให้คนเนี่ยไม่ลุมเข้าไป แล้วก็แบบว่าทยอยเข้าได้แบบสบายอย่างเงี้ยครับผมโดยที่แบบไม่ไม่มีการแข่งกันหรือเงี้ยเพราะว่ามันอันตรายด้วยครับผมเราก็เลยทาง ไอ เอ็ม อี เขาก็เลยแบบว่า
เอาไปดูแบบจัดการเอง
เอากิมมิคนี้มาแนะนำแล้วผมก็แบบว่าเออมันน่ารักดีก็เลยลองดูครับผมซึ่งคนที่จบด้วยเบอร์หนึ่งเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนซื้อบัตรคนสุดท้ายเลยก็ได้แต่จบได้เบอร์หนึ่งก็ได้เข้าก่อน
ก่อน Friend of ซี เกมด้วยนะเราปีนี้ Friend of ซี
ใช่นะครับ
เกมด้วย
อ่าใช่ครับเป็นซีเกมด้วยใช่ครับผม
เป็นไงบ้างกับการทำทำหน้าที่นี้
<clears throat> เอ่อก็ผมว่ามันมาถูกเวลาครับผมกับผมว่ามันต่อยอดกับคอนเสิร์ตอัลบั้มผมได้ดีครับผมเพราะว่าเราเพิ่ง
อืม
come back home town ไป represent ความเป็นไทยเนี่ยแล้วพอเอ่อซีเกมปีเนี้ยเราแบบประเทศไทยเราได้เป็นเขาเรียกว่าอะไร
เจ้า
เจ้าภาพ
เจ้าภาพ
เจ้าภาพใช่ครับผมซึ่งเอ่อผมก็ต้องขอบคุณทางรัฐบาลด้วยแหละครับที่แบบว่าเขาแบบเขา
เจ้าภาพ
request ผมมาแบบว่าอยากให้เป็นแบมแบมมาโชว์อะไรอย่างเงี้ยผมก็ตอนนี้ก็คุยเรื่องโชว์อยู่ครับว่าอยากให้โชว์แบบว่า
อ่า เป็นแบบไหน
สไตล์แบบไหนอยากให้ผมเอา energy ไหนให้กับนักกีฬาของเราทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็กำลังเดี๋ยวเสร็จคอนเสิร์ตแล้วน่าจะเล่าน่าจะเริ่มเข้าเตรียมตัวซีเกม
คือไปไปในนาม
แต่จะได้เป็น
T-Pop หรือเปล่าคะ
ไปในนามแบมแบมครับ
อ่า
ไปในนามคนไทย
เราจะได้ไปลุ้นว่าโชว์แบบจะเป็นแบบไหน
ได้ได้
อ่ะแล้วถ้าให้แบมเล่นกีฬาแบมแบมอยากเล่นกีฬา
กีฬาเหรอครับ
เออ
ให้เลือกหนึ่งอย่าง
ที่ผมเก่งที่สุดน่าจะเป็นว่ายน้ำ
อ่า เอาละเอาละ
เอาไงอ่ะ
อยากอยู่ที่ไว้นะ
ทำไมอ่ะผมว่ายน้ำเก่งแต่เด็กแล้วนะ
ความ
เออ
ผมเป็นนักกีฬาว่ายน้ำมาก่อนนะ
เอาไม่รู้
เอ้าผมไม่เคยบอกที่ไหนหรอกผมบอกที่ interview เกาหลีหมดเลย
เหรอ
อ่า
แต่ไปเรียนในในโรงเรียน
ถนัดท่าไหนท่ากบท่าผีเสื้อหรือว่า
เออว่ายแต่ว่ายท่าไหนเก่งที่สุด
ผมเอาผมได้ทุกท่าครับยกเว้นท่าผีเสื้อครับ
ปลาดาว
เอาถ้ามีเสื้อว่ายยาก
เพราะว่า ตอนนั้นไปเกาหลีก่อนยังเรียนไม่ถึง
อ่า อ๋อ
ครับผม
แต่ถ้าอยู่นี่อาจจะเป็นนี่ทีมชาติ
ทีมชาติแล้วแหละ
โอ้
เออ
ก็โอ้ไม่ไม่เคยมีฝันด้านนี้เหมือนกันก็ไม่แน่ใจครับผมครับผมก็
อ่ะ
ลองดูก็ได้
อ่ะ
อ่ะฝากคอนเสิร์ต
ครับผม
บัตรสุดท้ายบัตร
หน่อยละกันรวมถึงบัตรบัตรบัตรรอบสองยังพอมีเหลือนิดหน่อย
บัตรคอนเสิร์ตวันรอบสองยังมีเหลืออยู่
อ่าได้ครับผม ผมก็รอบแรกก็โซเอาไปแล้วนะครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับส่วนวันที่ยี่สิบสามเนี่ย
นะครับ เนี่ย
ก็เห็นหลายๆ request ครับจริงๆอันนี้ผมอาจจะพลาดไปเองด้วยที่ผมอาจจะยังอยู่ในเอ่อผมยังคิดว่าทุกคนเนี่ยยังอยู่ในช่วงเวลา ตอน สามสี่ ปีที่แล้ว ซึ่งมันผ่านมาเยอะแล้ว ผมก็อาจจะคำนวณผิดถึงเรื่องสุขภาพของแต่ละคนครับ วันที่สองผมก็เลยเปลี่ยนเป็นให้ทุกตามที่ทุกคน request ก็เลยเปลี่ยนเป็น standing เพิ่มเข้ามาเอ้ยเปลี่ยนเป็นนั่ง
เออ นั่งเพิ่มขึ้นมา
เพิ่มเข้ามาแล้วก็มี standing เป็นโซนหนึ่งครับผมซึ่งเอ่อก็ยังเหลือบัตรอยู่ครับผมก็สามารถไปจับจองกันได้ครับผมว่ามันจะเป็นอย่างนี้ทุกรอบนะครับคือเวลาเปิดวันที่สองเพิ่มเข้ามาเนี่ยทุกคนเขาจะดูวันที่หนึ่งก่อน
ฮะ
แล้วถ้าเกิดเขาชอบอะแต่เขาก็จะมาลุยต่อวันที่สองครับผมซึ่งเอ่อวันที่หนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะโชว์และผมจะเต็มที่ให้ทุกคนได้เห็นครับว่าสิ่งที่ผมและทุกๆคนทั้งพี่ๆแขกรับเชิญทีมเกาหลีทีมไทย
วันที่สอง
ไอ เอ็ม อี เอ โล เตรียมมามันคืออะไร
อืม
เพราะว่ารอบนี้ผมว่ามันพิเศษมากๆก็รอดูครับ
อืม โอเค
โอเคได้ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณคร
ขอบคุณมากครับผมฝาก
นะ
ะ
ด้วย
คะ
ับ
ครับ
อินเสิร์ตก่อนนะคะ
แบมถ่ายรูปเป็นเสร็จก่อนลูก
ได้ครับ
อ่ะเริ่มเริ่มฝั่งขวาก่อนค่ะ